ให้ขวัญมาอยู่เหนืออยู่เคียงนะครับนี่คือ
อ่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ
สิ่งที่
ในช่องช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ
ลูกหลานทั้งหลายนะครับ ที่ได้
โอ้โห
ปฏิบัติกันเนาะ
วันนี้เรามาอยู่กับ
ขอบคุณอนุโมทนาบุญ
พระเอกใหญ่นะครับสวัสดีครับอ้าว
นะครับ เจ้าภาพทุกท่านทุกคนนำถือว่าเขาเป็นเจ้าภาพน้ำกันนะ
ตอวินเด็ด
เออดูคลิปครับนี่ตอนนี้ยังไม่ได้แห่นะครับ
พี่น้อง เป็นเจ้าภาพน้ำกันเบิดแล้วผู้ใดอยู่ตรงนี้นะครับ
อันนี้คลิปนี้เริ่มต้นขบวนใช่ไหม เติมพลังด้วย น้ำ
น้ำตอแหล
น้ำสตรอเบอรี่
แตงโม
แตงโมอะไรอีกอะ <laughs> อันนี้แค่เริ่มต้นนะคะนี่ยังไม่ได้ตั้งขบวนนะคะ เริ่มต้นก่อน ป้ามาไปทางนู้น นี่ แล้วก็เตรียมการพร้อมครับ หมวก ล่ม โอ้ดู
เอ่อ
โอ้ดูอ่ะยังยังไม่ได้เดิน
อยากให้คุณแม่เพิ่นได้
สดสดร้อน
นะครับ
<laughs> อ่ะโฆษณาหน่อยครับแตงโม
อวยพรนะจักหน่อยเป็นเสียงน้อยก็ได้นะครับคุณแม่
โอ้โอ้ดูชิม ติดเต็มปากเลยพี่น้องดู โอ้กินแตงโมแล้วก็เติมด้วย น้ำสตรอเบอร์เลย เนาะไม่ใช่น้ำแตงโมวันนี้ทำไม น้ำสตอเหรอ ไปตอนนี้ช้างเราก็แต่งองค์ทรงเครื่องมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่าน ตอนนี้ก็จะเป็น บ้านเจ้าภาพนะคะ แต่ว่าน่าจะเข้าฝั่งนี้ไม่ได้นะไปเข้าฝั่งนู้น ปะ มา
สมดังความประสงค์
อืม
จิตจำนง
เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถแห่นะคะ ทุกท่านรถแห่ สุดอลังการ เดี๋ยวเราจะพาหมู เดี๋ยวเราจะพาสองคนนี้ไปโชว์สเต็ปหน้ารถแห่นิดนึงนะ เออเดี๋ยวพาไปโชว์ข้างหน้าก่อน นิดเดียวเอง เฮ้ยเดี๋ยวมีพิเศษนะหมู นั่นเห็นไหม โอ้โหแต่อยากบอกว่ารถใหญ่จริงๆนะคะ บรรยา บรรยากาศแบบว่าเหมือนครึ้มๆนะคะทุกท่าน เราก็เลยต้องพกล่ม โอ้ เออ อ่าตอนนี้เราเดินตามช้างอยู่นะคะ วู้วู้ โอ้ ใหญ่จริงใหญ่จริง ดูว่ามีหมู มีเวทีด้านหน้ามานี่ไม่จะถือเรา โอ้ยดู ยังห่วงกินอยู่ครับ เดี๋ยวเขาจะโชว์พลังนะตอนนี้ อ้าว ดนตรีหาย <laughs> พอ พอหมูมาเดินตรงนี้ดนตรีหายเลยอ่ะ อ้าวหมู ให้ถ่ายรูปตรงนี้หน่อยสิยืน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  มายืนตรงนี้ก่อน โอ้โห เยอะ เอายกมือ เยอะ ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ไม่มีดนตรีเลย เราจะให้หมูโชว์สเต็ปให้ดูหน่อยนะครับ ดนตรีหายเลยหมู อดเลยเนาะหมูเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรารอเดี๋ยวรอขบวนขบวนออกก่อนเดี๋ยวเราจะให้หมูมา โชว์นิดนึงนะอ้าวตอนนี้ขบวนก็เริ่มแล้วครับโอ้โหดนตรีขึ้นแล้วเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอาเร็วๆพี่ เอาเร็วๆเร็วๆเออ อ่าเปิดโชว์นี่อยู่หน้ารถเลยลูกอยู่หน้ารถเลยอยู่หน้ารถเลย
ไปยืนกลางหน้ารถเลย
อยู่กลางหน้ารถเลยเร็วๆเออ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวหมูประเดิมให้ครับวันนี้หมูประเดิมงานให้ครับเออ
ครับก็ ครับขบวนมานะครับผู้ที่รักเคารพทั้งหลายก็
เออ ฮะ
ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเนาะ
โอ้ให้ออกเสียงเพลงก่อน
เออเอาให้มวลเต็มที่นะครับอย่ามีสิ่งแปลกปลอมมาใกล้นะครับอย่ามี
พลายสอนพลายสอนมองครับบอกว่าให้ออกเสียงเพลงก่อนตอนนี้
แปลกปลอมเกิดขึ้น นะครับให้สนุกสนานตามที่เจ้าภาพเห็นใจเจ้าภาพด้วยนะครับ
ออกแค่เสียงดนตรี ยังไม่ได้ครับออกเสียงแต่ดนตรีไม่ได้นะ
นะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่บอเป็นมงคลนะครับอย่าไปทำ
อันนี้คือ อ่าพระคุณเจ้าแล้วก็พ่อนาคก็ทยอยขึ้นช้างแล้วนะคะ
ให้เห็นใจเจ้าภาพและก็นาคด้วยนะครับ ไม่ได้เจ้าหน้าที่ทั้งนอกเครื่องแบบและในเครื่องแบบดูแลดูแลความปลอดภัยนะครับตรงนี้
อืมขบวนกำลังจะ เริ่มต้นออกจากบ้านเจ้าภาพนะคะเราก็จะเก็บบรรยากาศคลิปให้ชมก่อนเออพลายสอนจะสู้พลายหมูไหมวันนี้
ทุกคน เคารพ นะครับซึ่งกันและกัน
จะสู้พลายหมูได้ไหมวันนี้
อันนี้ดีที่สุดนะครับ
ไม่ไม่จะสู้เขาไหมอย่างงี้ สู้สเต็ปก็ได้ไหม มานี่มานี่หมู มารอโชว์สเต็ปกับพลายสอนตรงนี้แล้ว
ป๊า อีทีผมเคยขึ้นสร้างวันนั้นเคยขึ้นตะหลังพ้วย
หมูมานี่
เคยขึ้นตะหลังพ้วยมาได้ขึ้นที่สร้างแล้วแม่ย่ายนาคย่ายนาคเนาะ
โอ้เพลงก็ยังวอร์มเครื่องไม่เสร็จเลยค่ะทุกท่าน
เอออ้าวดีใจน้ำได้บวชหลาน ได้ที่สร้างจะได้บอกไปนะครับ
หมูบอกว่า ให้ให้เพลงขึ้นก่อนนะ
อ่าจะได้บอกให้สู้ลูกสู้หลานรุ่นหลังฟัง
เดี๋ยวรอเพลงขึ้นก่อนนะคะ
อันนั่งได้จะพ้นละนั่นขึ้นไปดกขึ้นไป
เพราะว่า
แต่พ้นสร้างเจ้าจับหลานในลูกเออ
ช้างก็ ทยอย
เจ้าจับหลานเนี่ย
ตั้งขบวนก่อนค่ะ ตั้งขบวนก่อน
เออคนน้อยอยู่ที่หลังเนี่ย
เพลงยังไม่พร้อมเลยนะคะ
อ๋อ
ตอนนี้หมูเราจากที่จะให้แบบว่าไป เต้นรถแห่นะคะ ตอนนี้หนี เจ้านั่นละถอยซะคอย <laughs> หมูหนีไปขึ้นช้างเสือไปเป็นควานนะตอนนี้เยอะ เออสั่นอยู่ได้นะสั่นอยู่ได้นะ เออ <laughs> ดูเปลี่ยนหน้าอยู่นะครับตอน โอ้พลายสอนแสดงว่าพลายสอนจะมาแดนรอเยอะ เยอะ ไปว่าถ้าเขาขึ้นบนหลังช้างแล้วก็จะเป็นอีกมาดหนึ่งนะคะ ตอนนี้ โอนแล้วขอบคุณค่ะพี่พาพัก ตอนนี้ขึ้นได้แล้วจ้า คนที่จะได้แดน แทนพลายหมูก็น่าจะเป็นพลายสอน นะครับ โอ้ พลายสอนก็จะได้เต้นแทนใช่ไหม เอาเต้นแทนหมูอ่ะ เออ เมื่อกี้จะให้หมูได้เต้นนี่
โอ้ยก็พยายามมาก
<laughs> เขาเลยพยายามขึ้นช้างเลยทีนี้น่ะ อ้าวแดนรอแดนแทนว่ะ เออ เออ <laughs> เอาหมู แดนด้วยว่ะหมูไหนแดนยังไงเออ เออเออ <laughs> อืม
โอ้ไม่รู้แป๊บเดียวขึ้นไปขึ้นนู่น
ฮะ อะไรนะ
เหลือแป๊บเดียวขึ้นไปถึงนู่นแล้ว
เหรอ <laughs> คือ พยายามอยากขึ้นนะคะแต่ว่า หาที่ขึ้นจนได้เลยนะคะนน จะได้ไม่ต้องมาเต้นรถแห่นะคะ พลายสอนเลยได้มาเต้นรถแห่แทน เออ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ชมย้อนหลังด้วยนะคะทุกท่าน ล่มล่มเด้อ ล่มล่มล่มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลยแล้วเลยแล้ว
กล้วยแม่เอาแม่เนื้อ
ผ่านแล้วจ้ะผ่านแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้า ถือเอาเลยจ้าถือเอาเลยเออ อาหมูไม่อยากเดินใช่ค่ะ ไม่อยากเดินแล้วก็ได้ขี่ช้างเลยนะคะ เพลงมันแล้วครับเพลงมันแล้ว โชว์สเต็ปหน่อยครับ <laughs> เออ <laughs> เสียงอยู่สายเสียง อืม เอาละหมู เออ เออเออ คนอ่ะพ่อลูกพ่อลูกโชว์สเต็ปนะครับ เขียนจากไอ้ฝั่งไทยถึงสาว เออ เออ <laughs> ข้าแต่เต้นยางบ่ท่านสั่งเด้อพี่น้องเออ <laughs> เออ พ่นพ่นลูกไส้พ่นก็ธรรมดาได้พ่นอยู่เทิงสั่ง ยืนใจคอยนอดผู้เบา <laughs> กว่าจะได้เพลงมันๆนะทุกท่าน เพลงไม่ขึ้นมามันๆสักทีเลย ตกมันแล้วควาญเล็กจะบินอ้าวตรงนี้ล่มพอดีเลย เออ นี่ก็จะถ่ายคลิปให้ชมด้วยนะทุกท่านถ่ายคลิปให้ชมย้อนหลังด้วย ยืนใจร้อยคิดฮอดผู้เบาเอ้า อ้าวหมู อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ เอ้ย เยอะ <laughs> หมูบอกว่าจะยกมือก็ไม่ได้กลัวตกนะ คนเออ เออ เออ <laughs> โอ้ย เอาไม้วะเอาไม้วะ ทำยังไงเอาไม้วะ อืม เออ เออ โอเคพี่ขวัญบอกฟังแล้ว ขอเสียงหน่อยครับ วิวเพิ่นว่า เอาไม้เอาไม้เบิ่งบ่ทันยังว่าเพิ่นบ่ให้เบิ่งเลยตะกี้ อ่ะตะกี้ไหมทาตะกี้ไหม
ถ้าเจ้าเลยมาก่อน
อาสาแหลมาก่อนเพิ่นว่าถาสาวแหลมาก่อน เออ ดูไลฟ์สดแล้วตามไปดูคลิปให้ด้วยนะคะ ขอทาวิดพื้นมันว่าขอทาวิดพื้น เพิ่นว่าถาสาวแหล่ก่อน เออ ปลดปล่อยคลายเครียดนะทุกท่านนะคะ <laughs> อยู่กับบ้านเครียดเครียดมาหลายวันแล้ว เออโอ้โอ้อุทา <laughs> หมูแพ้เหรอหมูยอมแพ้วะ โอ้ ขอบอกม่วงเลยเด้อคนนะ กอดหมอนขางไปก่อนสาวแหล่บ่มาจักเทือแมนค่ะสาวแหล่ไปอยู่ไสบุ
ได้ครับ โอ้ได้ครับได้ครับ
ไปพี่ทัศน์ไปยืนกับแกอ่ะถ่ายรูปเอาน้องเข้าถ่ายด้วย
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะในช่องช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ สวัสดีค่ะ